สวัสดีค่ะ ดิฉันดรอริศรากำธรเจริญค่ะ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้นะคะ รางวัลที่จะประกาศต่อไปค่ะ เป็นรางวัลสำหรับศิลปินเพลงนะคะ เริ่มต้นจากรางวัลนักร้องลูกทุ่งอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีเด่นค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลด้วยนะคะ คุณจำลองอินทรคำแหงค่ะ ที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ กราบเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ รางวัลนักร้องลูกทุ่งอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีเด่น คุณสดใสรุ่งโพธิ์ทองค่ะ รางวัลนักร้องลูกกรุงน้ำเสียงไพเราะสนอใจดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณน้ำตาลน้ำเพชรค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ นักร้องดาวรุ่งดวงใหม่ดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธัญกรกรองวารีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ดีค่ะ รางวัลศิลปินสร้างสรรค์ดนตรีดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณอนุพันธ์พุทธาค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ศิลปินคู่ดาวรุ่งเพื่อสังคมดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องเดียและน้องเรนะคะ เด็กหญิงชลิดาและเด็กหญิงสุชาวดีดวงทองคำค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับศิลปินคู่ดาวรุ่งเพื่อสังคมดีเด่นค่ะ ยินดีด้วยค่ะกับน้องทั้งสองค่ะ รางวัลนักร้องลูกทุ่งตอบแทนคุณแผ่นดินดีเด่นแห่งปีค่ะ คุณดวงดีศรีวิชัยค่ะ นี่คือรางวัลนักร้องลูกทุ่งตอบแทนคุณแผ่นดินดีเด่นแห่งปีค่ะ ลำดับต่อไปค่ะศิลปินเพลงดาวรุ่งหนูน้อยไวโอลินดีเด่นค่ะขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงปิยะกมลใหม่จันทร์หรือน้องการ์ตูนค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะน้องการ์ตูนลำดับต่อไปค่ะนักร้องลูกทุ่งหญิงเพื่อชีวิตดีเด่นค่ะคุณจรินทร์ชนะจิรโรจน์ค่ะคุณแหม่มปานามาค่ะ และรางวัลศิลปินกลุ่มเพลงลูกทุ่งแนวใหม่ดีเด่นค่ะทีม Alert Show Thailand ค่ะคุณโจโจ้โดมิแนนต์ค่ะ ค่ะ นี่คือศิลปินกลุ่มเพลงลูกทุ่งแนวใหม่ดีเด่นค่ะ Alert Show Thailand จากรางวัลศิลปินค่ะมาถึงรางวัลนักจัดรายการวิทยุนะคะเริ่มต้นจากนักจัดรายการวิทยุคลื่นฮิตติดกระแสดีเด่นแห่งปีค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณแนนกัญญาดาศรีธรรมนูปถัมภ์ค่ะจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม Cool Fahrenheit ค่ะ รางวัลผู้ดำเนินรายการเพลงลูกทุ่งคนรุ่นใหม่ดีเด่นค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณแนทเอวิตราศิรศาสตร์ค่ะรายการสดชื่นช่องสบายดีทีวีค่ะ เราเคยเห็นน้องในบทบาทของนางเอกละครวันนี้ได้รับรางวัลในบทบาทของผู้ดำเนินรายการเพลงลูกทุ่งค่ะ รางวัลในช่วงต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะพลเอกณพลบุญทัพและคุณกุศิกุริศราบุญทัพค่ะเป็นผู้มอบรางวัล ดาราศิลปินผู้ประสบความสำเร็จดีเด่นแห่งปีค่ะคุณตั๊กบงกฎคงมาลัยค่ะ รางวัลดาราพิธีกรผู้สร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ รางวัลของพี่บุ๋มในวันนี้นะคะพิธีกรผู้สร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ ผู้หญิงเก่งอีกคนในวงการบันเทิงนะคะ นอกเหนือจากบทบาทของพิธีกรก็ยังมีบทบาทของนักแสดงด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะรางวัลนางร้ายสุดยอดดีเด่นแห่งปีค่ะคุณโชติกาวงศ์วิลาศค่ะ รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลของเพื่อนร่วมงานของดิฉันที่ช่องสามด้วยนะคะพิธีกรผู้ดำเนินรายการต้นแบบผู้หญิงดีเด่นแห่งปีค่ะคุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศค่ะ ยินดีด้วยค่ะกับผู้ดำเนินรายการต้นแบบผู้หญิงดีเด่นแห่งปีพัชรศรีเบญจมาศค่ะ พวกเรารอติดตาม รายการของแม่นะคะหนึ่งกรกฎาคมนี้หนึ่งทุ่มช่องสาม เอช ดี ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะดาราศิลปินผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมดีเด่นค่ะคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ รางวัลดาราศิลปินสมทบหญิงผู้อนุรักษ์ธรรมชาติดีเด่นแห่งปีค่ะคุณน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับคุณน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลของคนคุ้นเคยเหมือนกันนะคะน้องสาวที่น่ารักของดิฉันค่ะดาราศิลปินส่งเสริมประชาสัมพันธ์สังคมดีเด่นน้องไดไดอาน่าจงจินตนาการค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ยังมีมอบรางวัลอีกนะคะ ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญคุณกุริศราบุญทัพค่ะได้เป็นผู้มอบรางวัลต่อไปค่ะ ค้างฟ้าวงการละครดีเด่นค่ะคุณแก้วอภิรดีภวภูตานนท์ณมหาสารคามค่ะ พี่แก้วของน้องๆ การเวลาไม่สามารถทำอะไรพี่แก้วได้เลยนะคะ รางวัลต่อไปค่ะรางวัลพิธีกรผู้ดำเนินรายการมาดเข้มดีเด่นแห่งปีค่ะค่ะรับแทนนะคะ นักแสดงชายมาดเข้มดีเด่นแห่งปีค่ะพี่เอกรังสิโรจน์ค่ะเชิญค่ะ ในค่ำคืนนี้ยังมีรางวัลเชิดชูเกียรติอีกหลายรางวัลด้วยกันนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการของคุณกมลชอบดีงามและคุณรัตวีวีรพงศ์นะคะดิฉันดรอริศรากำลังเจริญหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะขอต้อนรับพิธีกรคู่ต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกมลและคุณรัตวีค่ะดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมมาเริ่มที่รางวัลแรกเลยนะครับเป็นรางวัลนิตยสารบันเทิงภาพลักษณ์ดีเด่นนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนิตยสารอินครับขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณสุภาลิ้มวงศ์ครับบริษัทอินพับลิชชิ่งจำกัดครับ
รายการข่าวบันเทิงสร้างสรรค์สังคมบันเทิงดีเด่นยอดเยี่ยมนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับรายการโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีซีช่องสามค่ะ
มาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลข่าวร้อนเจาะประเด็นเด่นชัดยอดนิยมได้แก่ เรื่องเด่นเย็นนี้ครับจากครอบครัวข่าวสามครับ
เจาะลึกทุกเรื่องข่าวเลยนะคะ
แน่นอนครับกับเรื่องเด่นเย็นนี้ครับครอบครัวข่าวสาม
เอาละค่ะเมื่อกี้ก็เป็นรางวัลพิเศษนะคะที่เราได้แทรกมาเรียบร้อยต่อไปนะคะเรามาพูดถึงเรื่องของเพลงและก็ดนตรีกันบ้างดีกว่านะคะ
แน่นอนครับ
รางวัลนี้ค่ะสำหรับนักวิจารณ์เพลงและดนตรีดีเด่นแห่งปีนะคะ ปีนี้ค่ะต้องมอบให้คนนี้เลยค่ะคุณไมตรีนิยมแสงค่ะ
คุณไมตรีนิยมแสงนะครับนักวิจารณ์เพลงและดนตรีดีเด่นแห่งปีครับ
แน่นอนนะคะว่าในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะการวิจารณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญในการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยค่ะ
แน่นอนครับ มาถึงที่รางวัลต่อไปนะครับพิธีกรผู้ประกาศข่าวอาวุโสที่ทรงคุณค่าต่อวงการวิทยุดีเด่นได้แก่ ศาสตราจารย์กิติศักดิ์ดรปราโมทสัชชุกรครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยครับผม
โอเคค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะเรามาที่รางวัลต่อไปนะคะนักจัดรายการที่ทรงคุณค่าต่อวงการวิทยุดีเด่นค่ะ ได้แก่ ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ดรอุดมฤทธิ์ดิเรกค่ะ
ครับและสำหรับรางวัลต่อไปนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่ ทุกท่านรอคอยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะหลายคนต้องจับตามองอย่างแน่นอนค่ะ
นะครับ แน่นอนครับเป็นรางวัลดาราพิธีกรคู่แก้วคู่ขวัญยอดเยี่ยมนะครับได้แก่คุณนพดลทรงแสงนะครับหรือว่าคุณจิ้มชวนชื่นนะครับและคุณพัชราภาชัยเชื้อคุณอ้ำครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยครับ และยาวนานด้วยนะครับรายการนี้มีมายาวนานจริงๆ
ค่ะ
นะครับแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาละค่ะรางวัลต่อไปกันเลยนะคะผู้ประกาศข่าวราชสำนักใช้หลักการภาษาไทยดีเด่น ได้แก่ คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสค่ะ ที่ดีเด่นมากๆค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณวิรินทิรานาธบจรัสด้วยค่ะ
ครับผม แสดงความยินดีนะครับ และสำหรับรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลพิธีกร ข่าวเจาะลึกวิเคราะห์ข่าวภูมิภาคดีเด่นยอดเยี่ยมได้แก่ คุณธนินวัฒน์นะครับพัฒนวีรคุณนะครับรายการทีวีสามร้อยหกสิบองศาจากครอบครัวข่าวสามครับแสดงความยินดีด้วยครับ
สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่
สามร้อยหกสิบองศานะครับนะครับ
ต้องมีท่านะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
แสดงความยินดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
ว่าแล้วว่าขึ้นมาจะต้องทำท่าจริงๆ <laughs> เอาเลยค่ะ มาที่รางวัลต่อไปเลยนะคะ รางวัลผู้ดำเนินรายการส่งเสริมปลูกฝังธรรมะในใจดีเด่น ได้แก่ คุณเพชรีพรหมช่วยค่ะ จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ต้องเรียนว่าเป็นคนคนคุณภาพจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาถึงรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลนักบริหารองค์กรบันเทิงเพื่อประโยชน์และสังคมยอดเยี่ยมได้แก่ คุณวิบูลย์ลีรัตขจรนะครับบริษัท Search Entertainment จำกัดครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ เป็นตัวแทนนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เรามาที่รางวัลต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ รางวัลนักจัดรายการวิทยุคลื่นชัด ได้แก่ คุณกินจาศรีธรรมนูปถัมภ์ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับมาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลท่องเที่ยวมุมมองใหม่ดีเด่นได้แก่รายการ Make Awake นะครับจากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ถือเป็นรายการท่องเที่ยวมุมมองใหม่นะคะ ที่ถือว่าแปลกใหม่และก็น่าสนใจสำหรับบ้านเราจริงๆค่ะ
แน่นอนครับได้เปิดโลกทัศน์ให้กับผู้ชมมากมายหลากหลายจริงๆครับ
ค่ะ พิธีกรรายการท่องเที่ยวดีเด่นนะคะ ได้แก่ คุณวรางนิพาพวงธนสารหรือว่าคุณน็อตโตะค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โห น่ารักจริงๆนะครับ
ค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณน็อตโตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะครับ รางวัลนักจัดรายการวิทยุคลื่นวิทยุหรรษาดีเด่นได้แก่ คุณจันทิมันนะครับปานสวงพิทักษ์ครับแสดงความยินดีด้วยครับ วันนี้ต้องบอกว่าคนบันเทิงคุณภาพยอดเยี่ยมทุกๆท่านเลยจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวยเก่งแล้วก็มีสไตล์ด้วยนะคะ ชอบทรงผมมากๆเลยค่ะ เอาเลยค่ะ มาที่รางวัลต่อไปนะคะ พิธีกรข่าววิทยุใช้ภาษาไทยดีเด่น ได้แก่ คุณพินโยรุ่งสมัยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
เอาเลยค่ะ มาที่รางวัลต่อไปกันบ้างนะคะ นักจัดรายการวิทยุเพื่อการศึกษาและสังคมดีเด่น ได้แก่คุณชัยวัฒน์รัตนประสิทธิ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ
มาถึงรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรายการวิทยุข่าวสร้างสรรค์ประชาสัมพันธ์ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หกครอบครัวข่าวสามครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครอบครัวข่าวสามนี่ก็คว้าอีกหนึ่งรางวัลแล้วด้วยนะคะ
ก็บอกว่ากวาดไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ นักจัดรายการวิทยุอินเทรนด์ดีเด่นแห่งปี จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากคุณขวัญข้าวเสวตวิมลค่ะ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณแพงขวัญข้าวนะครับ แสดงความยินดีกับคุณแพงขวัญข้าวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็แต่งตัวดูดีมีสไตล์มีเทรนด์เป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์พัฒนาองค์กรดีเด่นยอดเยี่ยม ได้แก่ คุณเกษมสังคพิรมครับขอเสียงปรบมือดังๆแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลในวันนี้เลยนะคะ
ครับผมและในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งหน้าที่ต่อนะครับให้กับคุณหมวยอริสรากำธรเจริญนะครับหรือว่าดรหมวยของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขอพักสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ค่ะ ขอพบกับคุณหมวยค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เจอทุกท่านอีกหนึ่งรอบค่ะ กับการทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ค่ะ ก็จะมีการมอบรางวัลต่อเนื่องในช่วงนี้อีก แปด รางวัลค่ะกราบเรียนเชิญผู้มอบรางวัลหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรบนเวทีค่ะ ค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติกับงานมอบรางวัลค่ะ หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรค่ะ รางวัลในช่วงนี้ค่ะ ดาราผู้ทรงคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นแห่งปีค่ะ คุณเอ๊ะอิสริยาสายสนั่นค่ะ ดาราพิธีกรผู้ดำเนินรายการโดดเด่นแห่งปีค่ะ คุณอ้นสราวุธมาศทองค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ พิธีกรสร้างสรรค์และช่วยเหลือสังคมดีเด่นค่ะ คุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ รางวัลเยาวชนดีเด่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงดลพรพุ่มพวงค่ะ ค่ะ ค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ นักธุรกิจที่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมประเทศชาติดีเด่นค่ะ ดรธัญวีกร สุวรรณจิระโภคินค่ะ ค่ะ และขอขอบพระคุณหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับการให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลบนเวทีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ กราบเรียนเชิญคุณอาภาพัฒน์หินสุยให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลบนเวทีค่ะ รางวัลบุคคลผู้สนับสนุนการประกวดนายแบบค่ะ คุณสุชาติโรจนากีค่ะ รางวัลผู้บริหารจัดการและพัฒนาองค์กรการเกษตรดีเด่นคุณจินดารัตน์ทวินเติมทรัพย์ค่ะ รางวัลผู้ผลิตรายการภาพและเสียงในวงการบันเทิงดีเด่นค่ะคุณกุลภักษรปุณภักพสิทธิ์ค่ะ รางวัลบุคคลผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมดีเด่นค่ะคุณอุทัยปิยธนาพงศ์ค่ะ